ก่อนจะทำการแสดงอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการเคารพครูบาอาจารย์ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับศิลปินทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลิเก นักแสดงนักดนตรี หรือจะเป็นศิลปินต่างๆ จนถึงแม้กระทั่งมวย ก็ต้องมีการไหว้ครู ขอฝากผลงานของก้านตองลูกเมืองช้าง ไว้อีกสักคณะหนึ่งก็แล้วกันครับ มีการมีงานครั้งคราใด หลังจากโควิดหายไป เราจะกลับมาเจอกันแน่นอนครับ ตอนนี้เราพักหว่านปุ๋ยก่อน เซิร์ชอ่านายเซิร์ช
แจ็คจ้า